และนี่ก็คือคลิปภาพบรรยากาศระหว่างทางสำนึกรักบ้านเกิดครั้งที่ สี่ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
ไงบ้างครับ โนมเป็นไงน้องโนม
เริ่มเริ่มเยอะแล้วครับทยอยเข้ามาตั้งแต่บ่ายสามโมงนะครับผมก็สี่โมงห้าโมงก็เริ่มเข้ามาหนาแน่นกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นงานกิจกรรมของสำนึกรักบ้านเกิด วี สี่ นะครับ
ครั้งที่สี่
ใช่ครั้งที่สี่ครับเราเริ่มจัดกันมาตั้งแต่
นะครับ
ห้าห้าแปดห้าแปดนะครับผมห้าเจ็ดอันนี้หกหกเจ็ด
ครับ
หกเจ็ดแล้ว
ห่างหายไปช่วงหนึ่ง
ใช่ครับเราเราจัดเว้นนานครับ ก็เป็นกิจกรรมกิจกรรม สมทบทุนแล้วก็เราไปบริจาคโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทำต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับ
ครับ
เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะครับเป็น meeting รถเก่าครับชมรมรถโบราณที่เราสืบเนื่องกันมาแต่ก่อน
ครับ
เรื่อยๆเราก็ทำต่อจากรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาเรื่อยๆนะครับ
แล้วกิจกรรมค่ำคืนนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็น เอ่อ กิจกรรมก็จะมีประมูลของมีแลกของที่ระลึกครับผมแล้วก็พบปะกันตามภาษาพี่น้องแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับผมว่าการ ประสบการณ์แต่ละคน ที่ไม่ได้เจอกันนานมาเจออะไรกันบ้างครับผมได้มาพูดปากพบพูดคุยกันนะครับนานๆทีครับผม
ครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกครั้งนะครับพี่
ครับยังไงก็เจอกันบรรยากาศในงานนะคร
ครับผมั
บ
สวัสดีครับผม
วันนี้ขับรถคันไหนมาครับ
ครับ ขับไทอัมครับไทอัม
ไอ้ครับมา สภาพสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แบบ
โอ้ต่างจากพวกผมมากเลย
สองแสน
บรรยากาศวันนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นไงบรรยากาศวันนี้
ดีมากครับ
ขับรถมาเสถียรดีไหมรถนี่
ฮะก็ ตะกุกตะกักมา ตั้งแต่บ้านกระเบา
อันนี้คันแรกทริปแรกเลยใช่ไหมคันนี้
ฮะไม่เพิ่งสตาร์ทเพิ่งสตาร์ทติดตอนบ่าย
เพิ่งออกทริปแรกใช่ไหมคันนี้ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของทางงานนะครับก็จี
วัน เวลากำลังจะพลากเอา
อ่าเป็น
กลับภูเขาคืนสู่
กลุ่มรถเก่านะครับ มาจากไหนครับนี่
ที่เราเคยมีอยู่แล้วใน
มาจากศรีรัตนะค่ะ
ศรีรัตนะมาสองคนเลย
ตอนนี้ ทำไมไม่ไป้ไม่รู้
โอ มาตั้งแต่กี่โมงครับนี่
มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย
มา ประมาณ กี่โมงอะสี่โมงค่ะพี่
จะ
สี่โมง
แล้วก็ไปบ้านญาติ
ย้อน กลับไปแก้ไข
ครับแล้ว นอนนี่ในวันนี้
กลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจ
ไทยพัฒนาไอ้ข้างๆวัด
เพราะถ้าฉัน
เห็น
ใช่
รู้
ไอ้
ก็คงไม่รอ
พี่สวัสดีค่ะ
อันนี้ขี่มาจากบ้านแล้วครับนี่
แมนครับ
<laughs>
ยาวนานฝันในจักรวาล เธอ งดงามไปหมด ลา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 วาวมาพบเธอ ครับสวัสดี
มาถึงตอนไหน
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับพวกเรา
โอ้ นัดบ่ายสอง บ่ายสองตั้งแต่บ่ายสอง
วง พีระนะครับ
บรรยากาศขี่มา
วันนี้ได้มีโอกาสได้มา เล่นที่นี่ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็
นี่เอาเก้าอี้มานั่งนี่เลย
หวังว่าทุกท่านจะ enjoy กับ
ใส่เก้าอี้
เพลงที่เราถ่ายทอด